เปิดอันนี้เด็กได้ไหมกูขอเข้าไปดูด้วยดิ
โอ้โห เฮียดูดิดูดิ
ไอ้ตาเปิดอันนี้เด็กกูขอเข้าไปดูด้วย stream delay
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
เปิดกล้องยัง
เฮ้ยเงินเงินไม่เข้าอ่ะเออเข้าดิ เล่น ขอ ไอ ดี ไลน์จะทักไปเขาไปเล่นด้วยครับ ไอ ดี ไลน์กูไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูเอาให้แล้วกัน โอ้พอแล้วพอแล้วไม้นี้กูพอเลย โอ้โดนป๊อกว่ะเฮียกูว่าจะแดงอยู่แล้ว สามแสนได้คืนตอนกลางวันกูเอาทุนมาแสนสองก็ขาดอีกแสนสอง ขาดอีกแสนสอง แสนสองนะ ถ้าไม้นี้กูถูก กู
อ่า
กูให้โปรโมทเว็บให้เหี้ยนี่ฟรีเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องจ้างกูเลย แล้วกัน
เออมัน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 ก็เหมือนจ้างอะถ้าถูกอะ <laughs> เฮีย
ถอนก่อนนะกูต้องได้เงินก่อนนะกูถึงจะนี่ให้มันไอ้เหี้ยไม่ใช่กูเล่นแล้วกูนี่ไม่ไม่ให้กูถอนนะไอ้สัตว์ ไปตอนฝากวงเงินเงินสดฝากไอ้เหี้ย
Hey, wake up.
เฮ้ ยเปียกอะไรของมันวะ น่ะไอ้เหี้ยเอ้ยปกตินี่กูแบนแม่งกูเสียแสนหนึ่ง
Hey, wake User in your channel was banned from the server.
เลย เว้ย กูร้อนเลยเนี่ยตอนนี้กูร้อนจัดเลย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยโป๊กทำไมวะฮะ
เฮียเปียก
ลุยดอกทอง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นเด็ก
พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกเนี่ยวะไอ้เหี้ย
เด็กมันไม่รู้เด็กมันไม่รู้
ไอ้เหี้ยเขาเล่นกันอยู่แทนที่น่าจะรู้นะเว้ยไอ้เหี้ยว่าเขาว่าว่าเขาแบบแม่ง พูดแล้วแม่งบุรพาขึ้นไอ้เหี้ย
เฮียเปียก
มาแปดหมื่นเลยไอ้สัตว์ กูทบแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วง สัตว์เสียแสนหนึ่งเลย อู้ ออกไป บล็อกเลยบล็อกสั่งกูสั่ง นั่นสี่แต้ม โอเคเจ็ดไปเก้าเข้ามึงดิ มันหกน่ะเฮ้ยมันไม่เรียกหรอ ทำไมทำไมกูสามใบกูกูไม่ได้หรอ ไอ้เหี้ยไปมาเหลือแสนสองอ่ะ คุยกูปิดหน้าก่อนไอ้เหี้ย
อัปมงคลเฮ้ยเปิดหน้ามาเสียงเดียวเลยเหมือนเขารู้อะเหมือนมึงแบบสบตาไงคนนั้นน่ะอีดอกนั่นน่ะ เขาห้ามสบตามึงห้ามสบตาเขา
มาสุดท้ายแล้วมาหมดเลย แล้วเอาเสียพอกูเลิกละกูหัวร้อนละตอนนี้กูหัวร้อนจัดเลยตั้งแต่เฮียเปียกเข้าทีเอสสามมาแล้วกูร้อนจัดเลย ไอสัตว์โทรมาอีกกูร้อนจัดเลยตอนเนี้ยมึงดูดิ กูโคตรร้อนตอนนี้กูร้อนแบบจัดเลยด้วย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นปิดกล้องก่อน
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย โอ้โหเอากินกูซะเอาเอาดิ ไอ้เฮียมันหกว่ะ เจ็ดแปดมาดิไอ้เฮีย
เย็นยังยังยัง
โอ้กูโดนแล้วเพื่อนกูหมดเลยกูหมดกูหมดหน้าตักกูหมดจริงๆคิงกูหมดจริงๆ หมดจริงๆ
ยืมกูไหมจะจะจะเอาต่อมายืมกูไหม
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ถ้าจะเอาบอกนะ ไปยืมสองแสน จะเอานะ